นี่เลยค่ะดราม่าก้องห้วยไร่ปมโพสต์เหยียดแฟนเพลงเสียงแตกเป็นสองฝ่ายเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นงานเข้าแต่ว่างานเข้าครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นตั้งใจหรือว่าเป็นอย่างไรจู่ๆค่ะนักร้องหนุ่มขวัญใจมหาชนอย่างก้องห้วยไร่ล่าสุดสร้างประเด็นดราม่าสนั่นโลกโซเชียลโดยเขาโพสต์ฝันผ่านเฟซบุ๊กตัวเองค่ะโพสต์ว่าตอนนี้นะเขากำลังจะไปทำการแสดงที่กำแพงเพชรเขาบอกว่าเห็นแฟนเพลงกำแพงเพชรมารอกันตั้งแต่สี่โมงเย็นยืนเข้าแถวตากแดดเพื่อรอเจอก้องเบิ้ลแซกช่างเป็นภาพที่น่าสมเพชเหลือเกินเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตกันหรืออย่างไรก็เขาแจ้งแล้วไงว่าเล่นสามทุ่มจะรีบกันมาตากแดดทำไมจะรีบมาตากแดดเพื่อเจอกันนะครับผมไปแน่นอนเพราะผมเอาเงินมาหมดแล้วถ้าไม่ไปก็ติดคุก โพสต์ครั้งนี้แหละค่ะเผยแพร่แล้วก็ถูกแชร์เยอะมากๆเลยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะทั้งตำหนิและบางคนก็เข้าใจในโพสต์ของหนุ่มก้องส่วนในด้านของตำหนิเพจ Facebook ข่าวท้องถิ่นโดยระบุชื่อว่าบอกเลยว่านั่นคือข่าวท้องถิ่นและเขาก็โพสต์ข้อความว่าอย่าสำคัญตัวเองให้มากคนกำแพงเพชรไม่ใช่เป็นแบบที่คุณพูด คุณคิดผิดผมอุตส่าห์ให้เกียรติคุณมานั่งดูการแสดงไม่เต็มใจมาเล่นนี่คือโพสต์เขาโพสต์นะงานนี้นอกจากคนที่มาตำหนิก็มีคนเข้าข้างและชี้แจงว่าทั้งหมดที่ก้องห้วยไร่เขาโพสต์เนี่ยเขาติดตลกตามภาษาก้องห้วยไร่ใครไม่เป็นแฟนคลับคงไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ของก้องห้วยไร่อยู่แล้วและในปัจจุบันทาง Facebook ของหนุ่มก้องห้วยไร่ลบไปแล้วนะลบโพสต์นี้ไปแล้วเรียบร้อยไม่รู้ว่าหนุ่มก้องจะออกมาอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไรต้องรอคำอธิบายจากปากเจ้าตัวนะคะดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะบางอย่างนะเรื่องราวของโซเชียลทำให้เราหลายคนอย่างตัวตุ๊กกี้เองเรื่องราวทั้งหมดของคนดังๆที่มีเรื่องมีดาวดราม่ามาเนี่ยเรานอกจากอ่านข่าวแล้วนำเสนอข่าวแล้วเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองนะบางเรื่องราวเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ได้อธิบายความรู้สึกจริงๆของเราไงมันไม่มีอารมณ์การเขียนไงเพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ตามที่โพสต์แล้วไม่มีการเข้าใจผิดพี่ว่าดีที่สุดนะก้องห้วยไร่นะเพราะว่างานนี้หลังจากคุณโพสต์หลายสิ่งหลายอย่างมันต่อเนื่องหลายอันไงเพราะฉะนั้นแล้วพี่เชื่อว่าก้องห้วยไร่น่าจะรับคำติชมแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองในการโพสต์โซเชียลนะคะ